อะไรเนี่ย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายอะไร
ถ่ายคลิปอยู่
คลิปอะไร
ก็เวลาเห็นเมย์กินอ่ะ เมย์กินเยอะเยอะ
ทำไมก็ไม่หิวอ่ะ
โอ้ยความสุขขนมเปี๊ยะอีกหน่อยหลับตาพิมพ์โอ้โห
ทุกคนเมย์มีความจริงจะบอกค่ะเมย์อ้วนแล้วอ่ะเมย์ก็แอบรู้ตัวมาสักพักแล้วนะแต่ก็ยังหลอกตัวเองว่าเมย์ยังไม่อ้วนทั้งๆที่แขนก็ใหญ่ขึ้นพุงก็ใหญ่ขึ้นดูสิเป็นชั้นๆเลยอ่ะเมย์รู้สึกไม่มั่นใจเลยอ่ะแล้วช่วงสงกรานต์ก็คือเมย์มี plan จะไปเที่ยวทะเลด้วยเมย์ก็อยากจะใส่บิกินี่สุดเซ็กซี่ขยี้ใจแต่หุ่นเมย์เป็นแบบเนี้ยเมย์จะใส่ยังไงอ่ะเมย์ก็เลยอยากจะมาฟิตหุ่นให้ทันสงกรานต์นะคะแต่ไม่อยากจะใช้วิธีเดิมๆเหมือนที่เคยทำแล้วทั้งกินน้อยอดอาหารต่างๆนานาที่เคยทำมันทรมานมากๆอ่ะกินคลีนไข่ต้มอกไก่มันไม่อร่อยเลยอ่ะไม่มีความสุขกับชีวิตเลยหรือว่าจะเป็นชาลดความอ้วนอ่ะก็ไม่ได้ผลเลยสำหรับเมย์แต่วันก่อนเมย์ไปเจอคลิปบน YouTube มาเมย์เลยอยากลองทำตามนะคะคือในคลิปนั้นอ่ะเขากินเครื่องดื่มช่วยบล็อกและ burn ไขมันส่วนเกินพุงยุบหุ่นเป๊ะมั่นใจกินได้ไม่ต้องอดเลยเฮ้ยมันจะช่วยลดได้จริงหรอแค่ทานเครื่องดื่มเนี้ยนะแถมไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องกินน้อยด้วยแค่นี้ก็ผอมเลยอ่ะมาค่ะเมย์จะมาลอง challenge นี้เลยลดน้ำหนักภายใน12วันด้วยเครื่องดื่ม Slimma พรุ่งนี้ค่อยลดไงวันนี้ขอกินก่อนเอ๊ะแต่ว่า Slimma เขาไม่ต้องอดอาหารกินได้ปกติอย่างนี้เมย์ก็ทานชาไข่มุกได้ดิ รีบสั่งเลย อุ้ยสั่งง่ายมากเลยที่ Lazada หรือ Shopee เขาก็มีขายเหมือนกันอ่ะเมย์สั่งมาเลย2ลังนะคะเอา2รสไปเลยแล้วก็เอาเจลลี่ตัวใหม่ของเขาด้วยเมย์สั่งไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอ Slimma มาส่งแล้วก็มารอดู challenge 12 วันการลดความอ้วนของเมย์นะคะว่าเมย์จะผอมลงอย่างที่เขาเคลมเอาไว้ไหม ค่ะพี่มาส่ง Slimma ใช่ไหมคะรบกวนพี่ฝากแม่บ้านเอาขึ้นมาได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะตอนนี้ Slimma ของเรามาถึงแล้วนะคะเย้ เมย์กำลังจะผอมแล้วจะไม่มีใครมาบูลลี่เมย์ว่าอ้วนได้อีกมารอดูความผอมของเมย์กัน อุ๊ยมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ นี่ตอนนี้เราก็ได้ Slimma มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาจัดเรียงใส่ตู้เย็นกันเลยจะได้กินแบบเย็นๆสดชื่น ตัวนี้เป็นเครื่องดื่มสำหรับทานก่อนอาหาร high fiber เทียบเท่าแอปเปิลเขียว 5 ลูกเลยนะ มี L-Carnitine และวิตามิน B3 ที่ช่วยในการเผาผลาญด้วย ส่วนตัวนี้เป็นเจลลี่ที่เพิ่งออกใหม่ ถ้าทานด้วยกันอ่ะช่วยให้เห็นผลเร็วขึ้นไปอีก เมย์จะเอาไว้ทานเวลาอยากขนมเล่น และทั้งสองตัวนี้คือไม่เติมน้ำตาลเลยนะ พลังงานแค่ 40 แคลอรี่เท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่ม day 1 ของเรากันเลยค่ะ ทุกคนเลือกไม่ถูกเลยว่าจะดื่มรสไหนดี ขอดื่มเป็นสีชมพูละกันเพราะวันนี้ใส่ชุดสีชมพูนะคะ เป็นกลิ่น mixed fruit ดื่มเลยครับ อร่อยนะโอ้ยเมย์ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่เลยว่าแค่ทานเจ้าตัวเนี้ยมันจะทำให้เมย์ผอมลงจริงเหรอรู้สึกมันไม่ทรมานเลยอะแล้วแถมกินได้ไม่อั้นด้วย มื้อแรกวันนี้ของเมย์ก็จะเป็นข้าวผัดกุ้งนะคะแล้วก็โปะไข่ดาวเยิ้มๆข้างบนเลยแล้วก็มีชานมไข่มุกด้วยค่ะเพราะว่า Slimma เขาบอกว่าเราอะสามารถกินได้โดยไม่ต้องอดอาหารเลยอย่างนี้เมย์ก็สามารถทานทุกอย่างที่เมย์อยากกินได้เมย์ก็จะทานชานมไข่มุกด้วย ข้าวผัดเยิ้มๆ มีความสุขกับการกินมากอะ ชานมไข่มุกเมย์ก็กินได้แบบสบายใจเลย เราก็จะกินช็อกโกแลตด้วย โอเคก็เดี๋ยวมารอดูการเปลี่ยนแปลงของเมย์กันนะคะว่าเมย์จะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนไปรอดูกันค่ะ แวะมาเติมพลังด้วยเจลลี่ Slimma หน่อยนะรู้สึกหิวระหว่างวันอยากกินจุกจิกอ่ะ อร่อยอ่ะ วันนี้นะเดี๋ยวเมย์จะออกไปทานข้าวข้างนอกบ้านนะก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะเมย์จะขอมาทาน Slimma ก่อนนะ แห่หมดเกลี้ยงแล้วนะคะวันนี้เราก็มีตัวช่วยแล้วเดี๋ยวเราออกไปทานข้าวข้างนอกกันค่ะตอนนี้เราก็มาที่ร้านอาหารแล้วนะคะเราก็สั่งอาหารไปแล้วใบเหลียงผัดไข่นะคะน้ำมันเน้นๆเลยมันมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวขาหมูนะคะ นี่คือขาหมูที่เมย์สั่งไปคือเป็นหนังล้วนๆเลยอ่ะมันมาก อันนี้เป็นตำมะยงชิดนะน่ากินมากเลยอ่ะมีกุ้งทอดกรอบๆด้วยอ่ะมะยงชิดเต็มๆคำเลยอ่ะ
เมจิบอกว่าจะรู้จะวิกินเยอะขนาดนี้จะเป็นผมยังไงอ่ะ
ก็เมจิกิน Slimma มาก่อนอาหารแล้วอ่ะเขาบอกว่ากินได้ไม่ต้องอดเดี๋ยวมาดูกันว่าหลัง12วันอ่ะเมจิจะผอมลงไหมอย่ามาว่าเมจิอ้วนอีกนะจะไม่มีสิทธิ์มาว่าเมจิอ้วนแล้วนะกินได้ไม่ต้องอดเลย หุยทุกคนรู้ป่ะเมื่อกี้เมย์ไปไหนมาเมย์ไปเข้าห้องน้ำมาค่ะจะบอกว่าช่วงนี้เมย์ขับถ่ายดีมากแบบไม่ปวดบิดไม่ทรมานเลยเมย์ว่าน่าจะเป็นเพราะช่วงนี้เมย์ทาน Slimma นะคะเพราะน้อง Slimma เนี่ยเขามี high fiber จากอเมริกาเลยนะทำให้ขับถ่ายดีมากเลยนะคะเมย์ว่านะภายใน12เนี่ยเมย์จะต้องผอมแน่ๆเลยอะทุกคนก็มารอดูได้เลยนะว่าเมย์จะได้ใส่บิกินี่สุดเซ็กซี่ขยี้ใจไหม เช้าวันนี้นะคะเมย์ก็จะมาออกกำลังกายสักนิดจิตแจ่มใสเมื่อกี้พาน้องหมาใหม่มาเดินเล่นเป็นรอบหนึ่งนะคะน้องนมชาน้องโตไวมากอะคือไม่ได้เจอน้องมานานแล้วน้องคือเหมือนตูตูเวอร์ชันเด็กเลยอะเด็กน้อยเวอร์แล้วก็วันนี้นะคะเมย์จะมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยนะคะคือเมย์ซื้อมาตั้งแต่โควิดระบาดรอบก่อนอะจำไม่ได้เลยว่าเล่นไปกี่ครั้งแต่ล่าสุดก็คือฝุ่นเกาะแล้ว ว้าย โอ้ย my god รู้สึกทรงตัวไม่ได้มันไม่เหมือนเดิมเลยอะห่างหายจากการเล่นไปเป็นปีคือมันขนาดนี้เลยเหรอ แต่เอาจริงเมย์ก็ชอบการเล่นสเก็ตนะ คือการเล่นสเก็ตอะมันจะเกร็งตรงช่วงท้องนะคะ เวลาที่เราอยากให้สเก็ตมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าใช่ไหมมันก็ต้องเกร็งท้องโดยอัตโนมัติอะเพื่อที่จะให้สเก็ตไปได้เนาะ เป็นการออกกำลังกายแบบไม่ต้องพยายามเยอะแถมสนุกด้วยนะคะ แต่ตอนนี้จะให้นมชามาลองเล่นด้วย ไปเลย เฮ้ยนมชาเก่งอะนมชาเล่นได้ไงอะนมชาเก่งที่สุดเลยลูก อุ้ยอุ้ยนมชาเก่งนมชาเก่ง ไป เอ้ยนมชาไปแล้วอุ้ยทำไมนมชาเล่นสเก็ตเก่งจังเลยอ่ะทุกคน อันนี้คือเล่นครั้งแรกเลยอะเนี่ย ทุกคนรู้ไหมแล้วกิจกรรมที่เหนื่อยที่สุดในช่วงเช้าของเมย์นะคะ ก็คือการวิ่งจับหมานั่นเอง พร้อมยังทุกคน ไป จับน้องได้แล้ว คือถ้าวิ่งไล่จับที่บ้านนะพื้นมันลื่นใช่ปะเมย์ลื่นแบบหัวเกือบแตกมากี่รอบแล้วก็ไม่รู้ เห็นขาวๆซื่อๆแบบเนี้ยคือลายไม่เบานะ ล่าสุดก็คือแม่บ้านเมย์ขโมยสเก็ตเมย์ไปเล่นแล้วนะคะ สนุกไหม แม่บ้านบอกสนุกมาก ตอนนี้นะเดี๋ยวเมย์จะกลับบ้านไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปกิน afternoon tea กับเพื่อนนะคะ ก็มีนัดเพื่อนเอาไว้ ทุกคนวันนี้เราก็มาจิบชา afternoon tea กับเพื่อนๆนะ พี่โยชินักข่าวแบล็คพิงค์แล้วก็เพื่อนของเราอีกคนน้องโฟตี้
เย้หนัก เป็น fashionista
ตอนนี้เราก็กำลังรอเสร็จ afternoon tea มาแต่ว่านี่เราสั่งชาไป อันนี้เป็นชา Earl Grey ไหนชิมก่อน อ่ะพี่โยลองชิมชาของพี่โย พี่โยสั่งอะไรไป ของพี่โยเป็นชา
อาจจะเป็นชาที่มาจากภูเขาฟูจินะคะ แบบว่าอรรถรสในการกิน
อร่อยไหม และแล้วอาหารก็มาครบแล้วนะคะ อันนี้สีส้ม
เปรี้ยว สับปะรดปะ
หรอ มันดูไม่ค่อยเปรี้ยวอ่ะ
อืม เหมือนสับปะรดอะ เฮ้ยมันต้องกินข้างล่างด้วย
อ๋อ
<laughs> เขมือบ
น่ากินเนาะ เป็นไอติมต้องรีบกินแล้วเดี๋ยวละลาย วันนี้มื้อเย็นเมย์ก็มาทานปิ้งย่างนะคะ แต่เมย์ก็ไม่ลืมที่จะพกนี่ค่ะ Slimma วันนี้จะทานเป็นกลิ่นแอปเปิล เมย์พร้อมกินข้าวเย็นแล้วค่ะ จะกินให้พุงแตกไปเลย มาค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงวันที่ 7 แล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์จะมาโชว์หุ่นของเมย์ให้ดูหน่อยละกัน ตอนนี้นะเมย์ก็รู้สึกตัวเมย์เริ่มสบายขึ้นนะคะ คือก่อนหน้านี้เมย์จะรู้สึกแบบหายใจไม่ค่อยออก รู้สึกมันแน่นๆเหมือนตัวเองเป็นคนอ้วนอะอาหารมื้อเช้าของเราวันนี้นะคะเมย์จะทานเป็นผัดไทยใส่กุ้งสดนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่ลืมไม่ได้นะก่อนอาหารเราก็ต้องทาน Slimma นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เมย์ว่าจะต้องออกกำลังกายแหละ คือช่วงนี้ยุ่งมากเลยนะ ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย อันนี้คือผัดไทยของเมย์นะ น้องหน้าเหมือนผัดไทยเด็กเลยอะแต่เมย์จะเติมพริกนิดนึงนะคะ เพิ่มความแซ่บ พอละ เดี๋ยวแซ่บเกิน Enjoy eating มากเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวเมย์ขอตัวไปกินมื้อเช้าให้หมดก่อนนะคะ ไปละ ตอนนี้นะคะเมย์ก็กำลังดูหนังอยู่เลย แต่เดี๋ยวอีกสักพักเมย์คิดว่าต้องไปออกกำลังกายแล้วแหละ เพราะเมย์บอกทุกคนว่าวันนี้เมย์จะออกกำลังกาย
증거 있다고요.
คือเรามีจอใหญ่นะ แต่เราไม่ดูเราจะดูจอเล็ก แต่ตอนนี้เมย์ก็เริ่มแอบหิวนิดนึงแล้วเดี๋ยวเมย์จะทานตัวนี้เลยนะคะเจลลี่ Slimma รองท้องก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไปออกกำลังกายจะไม่มีแรงเอา คือ 7 วันที่ผ่านมาเมย์กินตัวนี้เกือบทุกวันเลยนะ มันช่วยเวลาเมย์อยากกินอะไรเล่นๆหวานๆแล้วก็ช่วยรองท้องให้เมย์อิ่มชั่วคราวได้นะ ดูหนังไปแล้วก็กินไปคือฟินที่สุด
봐, 신 판사. 내가 그 사건만 수십 수백 번은 확.
เดี๋ยวประมาณอีก10 นาทีเมย์จะไปเปลี่ยนชุดออกกำลังกายกันนะคะ มาค่ะได้เวลาฟิตเนสแล้วนะคะ เพื่อช่วยให้เราลดความอ้วนได้ถึงเป้าหมายมากขึ้นแต่เมย์จะไปวิ่งกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเมย์จะวิ่งได้สักเท่าไหร่ ไปดูกัน โอเคทุกคน ตอนนี้เมย์ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ เหนื่อยมาก ตอนนี้รู้สึกผอมลงอยู่นะ หลังจากที่เราได้เสียเหงื่อ เสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตานะคะ แต่เมย์จะขึ้นไปนอนและเมย์เหนื่อยมากเลย เพลียจัด วันนี้ใช้ energy เยอะมาก ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 9 นะคะ เมย์ก็ออกมาทานอาหารนะวันนี้ ก็คือสั่งไปเยอะมากๆ อันนี้คือปลานะคะ มันคือปลาอะไรไม่รู้แต่ตัวใหญ่มากดูดิ นี่คือมือเมย์อะปลาใหญ่มาก ดูดิ อันนี้ก็เป็นปลาหมึกนะคะ แล้วก็ผัดผักด้วย น้ำมันเยอะมากเลยอะอาราดอีกรอบ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นสุกี้แห้งผัด ดูดิ น่ากินไหมอะอุ้ย ก็คือวันนี้เราจะจัดหนักอีกแล้ว เมย์ก็เลยต้องพก Slimma มาด้วยนะคะ แต่วันนี้ไม่รู้จะทานรสไหนดี จะเอาแอปเปิลหรือว่าจะเอา mixed fruit ดีอะเอาไหนดี อันนี้เหรอ โอเค วันนี้นะคะ เมย์ก็จะกินให้ยับเหมือนเคยเลย กินแหลกเลยไม่ต้องอด ปลาหมึก เนื้อปลาดีมากอะนุ่มมากเข้าไปในปากคือละลายเลย น้ำหวานเราก็ยังทานได้ปกติเลยนะ นี่คือสิ่งที่แม่ love มากนะคะ น้องไข่มุกเจลลี่ข้างบนที่มันกัดแล้วมันจะแตกในปากเลยอะ แต่รู้สึกพอกิน Slimma แล้วมันทำให้เรากินอาหารได้น้อยลงนิดนึงนะ แต่ก็ยังมีความสุขกับการกินอยู่ดีอ่ะ อันนี้คือหมดแล้ว หมดแล้ว แล้วก็หมดแล้ว ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 12แล้วนะคะ วันที่จะสิ้นสุด challenge นี้แล้ว จากที่เมย์สังเกตได้เลยนะ คือหน้าท้องเมย์หายไปเกือบหมดเลยอะนี่หลวมลงเยอะมากๆเลยอะดูดิ กางเกงที่เมย์ใส่แล้วฟิตในวันแรกก็หลวมขึ้นเยอะเลย นี่ขนาดเมย์กินแหลกแบบไม่คุมอาหารเลยนะ แล้วเจ้า Slimma เนี่ยไม่ใช่ยาลดน้ำหนักไม่โยโย่ไม่มีผลข้างเคียงแน่นอน แต่เป็นเครื่องดื่มที่ช่วยดูแลรูปร่าง บล็อกแป้ง ไขมัน น้ำตาล คราวนี้เมย์ต้องดื่ม Slimma ยาวๆ และจะได้สนุกกับการกินแถมยังไม่มีพุงด้วย เครื่องดื่ม Slimma หาซื้อได้ง่ายมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada และถ้าใครดูคลิปนี้เมย์มีส่วนลดมาฝากเลยนะกรอกโค้ดนี้เลย OSOTSLI44 ที่ช่องทาง Shopee นะ รับส่วนลดไปเลย 10%ไม่มีขั้นต่ำด้วย คุ้มมากๆเลยไปลอง Slimma กันนะคะ จะได้หุ่นดีแบบไม่ต้องอด สงกรานต์นี้นะ เมย์จะได้ใส่บิกินี่แล้ว เพราะตอนนี้เมย์เข้าใกล้คำว่าหุ่นดีแล้ว อีกนิดนึงเอง ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย